ในช่วงปีใหม่นี้เรือน้อยและแม่ไก่แจ้จะพามาเที่ยววัดโพธิ์นะครับ วัดโพธิ์หรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดราชวรมหาวิหาร และเป็นวัดประจำรัชกาลของสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่ 1 ภายในพระอุโบสถจะเจอพระปางไสยาสน์หรือพระนอนวัดโพธิ์ เป็นพระพุทธรูปปางโปรดอสุรินทราหู บริเวณฝ่าพระบาทขององค์พระซึ่งยาว 5 เมตร สูง 3 เมตร นั้นมีประดับมุกปาณีตศิลป์ อัฏฐตะคัตตมงคล หรือมงคล 108 ประการ ซึ่งมีความเชื่อกันว่าหากได้ไปกราบไหว้ที่ฝ่าพระบาทพระนอนที่วัดโพธิ์จะทำให้ชีวิตร่มเย็นเป็นสุข นอกจากความอลังการขององค์พระแล้ว ฝ่าพระบาทที่ถือเป็นอีกจุดหนึ่งที่มีความหมายสำคัญแฝงไว้ 1. เป็นสัญลักษณ์แห่งความโชคลาภและอุดมสมบูรณ์ 2. เป็นเรื่องประกอบพระบารมีของกษัตริย์และพระเจ้าจักรพรรดิ 3. เป็นส่วนประกอบของภพภูมิในจักรวาลตามความเชื่อในไตรภูมิ เดินออกมาอีกนิดนะครับ ก็จะเจอกับพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล เดี๋ยวเรือน้อยกับแม่ไก่แจ้จะขอถ่ายรูปสักนิดนึงนะครับ พระมหาเจดีย์ศรีรัชกาลสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก
ประกอบไปด้วย 1. พระมหาเจดีย์ศรีสรรเพชญ์ดายาน เป็นพระมหาเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเขียว สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 1 เพื่อครอบพระศรีสรรเพชญ์ ซึ่งชะลอมาจากพระราชวังที่กรุงศรีอยุธยา ด้านในบรรจุพระบรมธาตุ พระมหาเจดีย์นี้ถือเป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลที่ 1 2. พระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกรกนิธาน เป็นพระมหาเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีขาว สร้างขึ้นในรัชกาลที่ 3 เพื่อพระราชอุทิศถวายแด่รัชกาลที่ 2 3. พระเจดีย์มุนีบัตรบริขาร มหาเจดีย์ที่ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีเหลือง พระมหาเจดีย์องค์นี้สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 เพื่อพระราชทานถวายอุทิศเป็นพุทธบูชา และเป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระองค์ 4. พระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย ประดับด้วยกระเบื้องเคลือบสีน้ำเงินเข้มตามแบบเจดีย์ศรีสุริโยไทยอยุธยา เป็นพระมหาเจดีย์ที่รัชกาลที่ 4 ทรงสร้างขึ้นเพื่อพระราชทานถวายอุทิศเป็นพุทธบูชาเช่นกัน
พบกันใหม่ในคลิปหน้า ชอบกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ